รอบนี้เรามาเล่นเป็นตัวจินเบกันบ้างนะฮะเห็นมีคนขอกันมาแล้วผมก็ไม่เคยแตะไม่เคยต้องอะไรมันเลยเนาะต้องคุยก่อนว่าเป็นสายโล่อีกหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวที่ยื้อธงได้ดี พูดงั้นดีกว่าแต่ผมไม่ชอบ skill มันอะ skill มัน คือ skill มันควรที่จะ combo อะมันต้องควรที่จะ skill 2ก่อนและค่อย1แต่ความสามารถของมันดัน1เป็น2อะคือมันแปลกๆอะก็เหมือนตัวไลโซครับ มาเป็นหมัดแต่ว่า นั่นแหละคุณสมบัติดันเป็นวิ่งเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาบ่นนิดนึงจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะฮะ ตามสไตล์นะครับสายโล่ก็เดี๋ยวทำการ ไปกันธงนะ ลืมบอกอันนี้ผมเล่นด่านอีเวนต์นะครับดังนั้นมีไคโดด้วยเลือดก็คือ 5,000 นะ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำผมจะกันอยู่2ธงนะครับก็คือธงดีด็อกกับธงหน้าบ้านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไคโดจะโดด น่าจะโดดลงตรงนู้นนะถ้ามันจะโดดนะถ้ามันจะโดด ปุ๊บไปก่อนหนึ่งที เนี่ยผมติดตรงนี้เห็นว่า skill 2มันเป็น skill ไกลอ่ะแต่มัน combo มันคือมันต้อง1กับ2ก่อนแล้ว <laughs> งงว่า อ่ะโดนอีกทีนี่ไงนะว่าละไคโดโดดละ ไม่น่าทันว่ะ โดนดึงไปก่อนทันปะวะ มันต้องใช้ skill 2เพื่อเป็นการ stun ให้ทันว่ะทัน หยุดโอเค ตีธรรมดาครับปั๊บจบไปแล้วก็ แต่เขาตีเราตัดเลือดได้อยู่ดีนะ นั่นไงจนได้แล้วก็เสียธง โอเคเสียธงไม่เป็นไรแต่ฆ่าได้ครับเพราะว่า boost มาพอดีปุ๊บ โอเคเพื่อนช่วยจบเอ้าไม่ตาย skill 2ครับปรับเรียบร้อย ดึงธงแล้วก็กันธงนะครับถ้าอย่างนี้เดี๋ยวไปธงกลางต่อนะเพราะว่าธงแรกป้าทำการเติมเกตละ ทำอะไรต่อ คือสายโล่เนาะเล่นตามสไตล์เลยครับก็อยู่แต่ในธงนี่แหละธงไหนอีกเรื่องนึงเนาะ อีกฝ่ายเราน่าจะได้ boost นะครับฝ่ายเขาไม่น่าได้แล้วเดี๋ยวกันปุ๊บโอเค skill ครับ ปั๊บเอาไปหนึ่งดอกเนี่ย skill 1มันควรใช้ใกล้ๆอ่ะแล้วค่อย2อย่างเงี้ยดูนะปุ๊บอ้าวเวนไม่โดนซะงั้น น่าจะไปเอาโอเคโอ้ยเมื่อกี้ skill ไปเต็มๆเห็นเลื่อนไหมไม่ลดเลยนะ เลื่อนไม่ลดเลยโอ้โดน2ตัวอันนี้ไม่น่าไหวมั้งเนี่ย ปึ๊บช่วย stun โอเคใช้ skill 2ครับหยุดนิดนึงโอเคแล้วก็โดนไอ้นี่ตายไป ไม่ตายแฮะตีนิดนึง ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะเราไปเอาธงกลางนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้นะ skill 1บึ๊บนั่น จะรอดไหมเนี่ย ธงนี้ต้องกันไม่กันก็โดนอีกอะโอ้ทำไมเมื่อกี้จะตายแล้วฆ่าไม่ได้เนี่ย skill 2ต่อนะ skill 2ต่ออยู่ให้เพื่อนช่วยดึงโอเคเรียบร้อยจบไป เกมก็ชนะตามนี้ ทำหน้าที่แล้วนะ <laughs> เหมือนว่าจะได้ทำเนี่ยเดินไปเดินมาก็ทำได้เท่านี้แหละจินเบ รอบนี้เราไม่เล่นตัวจินเบนั่นเองโคตรเสียดายบอกก่อนเลยทำไมไม่มากลุ่มหมวกฟางวะอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนคือเนี่ยกัปตันคือมันต้องหมวกฟางปะวะชุดนี้แล้วอ่ะคือผมตอนแรกผมนึกว่าใส่ชุดเนี้ย ต้องเป็นวาโนะ คือแม่งมาแบบ เอาจริงเด็ก คือแม่งไม่เป็นหมวกฟางเลยแบบโคตรเพียเลยอ่ะขอบ่นนิดนึงก่อนเริ่มมาเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนะครับไอ้ skill เนี่ยจริงๆเราควรใช้ skill 1ก่อนและค่อยใช้ skill 2อันนี้คือตามหลักการนะผมพูดว่าตามหลักการก่อนแต่ประเด็นเอาแบบเล่นจริงๆป่ะ แม่งต้อง skill 2แล้วก่อนแล้วค่อย1เหตุผลทำไมล่ะเพราะว่าไอ้ skill 2เนี่ยมันเป็นโจมตีระยะไกลครับพอโจมตีปั๊บจะทำให้สลบหรือติดมึนเรียกง่ายๆ ติดมึน7วิไอ้ระหว่าง7วิเนี่ยเดินไปใกล้ๆและใช้ skill 1ครับ เห็นไหม พอโดนเสร็จปั๊บจะลดพลังโจมตี 30% โคตรดีนะครับอันเนี้ยโคตรดีคือดีมากๆอันเนี้ยดีมากๆเลยแหละ ก็ ทำไมผมบอกว่าดีเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราโดนฆ่าก็จริง แต่ถึงโดนฆ่าแต่อย่างน้อยก็ลดพลังโจมตีไป 30% น่ะมันเยอะเช่นอย่างบางคนมองภาพไม่ออก อย่างแชงเนี่ยตีอยู่แค่ 1,000 ก็จะเหลือ700ทันทีมันช่วย damage ได้เยอะนะครับอ่ะไอ้300มันดูน้อยเนาะเอาใหม่ ถ้าแชง skill สักประมาณ 10,000 ล่ะเหลือ 7,000 ก็น้อยอยู่ดีเห็นไหมคือมันเห็นแบบมันลดทันทีอ่ะมันช่วยได้เยอะ อ่ะต่อมาเรามาคุยถึงคุณสมบัติพิเศษนะครับต้องบอกก่อนจินเบแม่งมาผิดสายมาก เหมือนกับมีฮอกอ่ะเหมือนกับไลโซอ่ะมาผิดสายเลยทำไมดูนะ สร้างความโจมตีเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับคนที่กินผลไม้ปีศาจ 30% เพื่อ เป็นโล่เพื่อ ครับสั้นๆง่ายๆเลยอ่ะแล้วโจมตีคนกินผลไม้ปีศาจย่น skill 2 5% เพื่ออีก ก็มันสายโล่มัน แล้วมันไม่ได้ตีถี่เหมือนดอฟามิงโก้ป่ะมันไม่ได้ตีถี่เหมือนโดฟาไม่ได้เหมือน กับลูฟี่ EX อย่างเงี้ยตีแบบรัวๆมันไม่ได้ตีรัวไง คือเพื่อนั่นแหละคำนั้นเพื่อ อ่ะต่อมานะครับ จะได้รับความเสียหายลดลง 30% นะครับเมื่ออยู่ในธงนะและมีวงเล็บว่าถ้าใครกินผลไม้ปีศาจลดลงอีก 20% ถือว่าเป็นสายโล่ที่ถึกพอสมควรนะครับก็คือ 50% ง่ายๆสั้นๆเลย 50% ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูด้วย skill 2จะย่น skill 1นี่ไงเห็นไหม 15% และฟื้นฟูเลือด ผมบอกแล้ว skill มัน combo คือ2ก่อนเฮ้ยใช่คือ1ก่อนแล้วค่อย2เห็นป่ะแต่ประเด็นคือเอาเล่นจริงๆมันต้อง2ก่อนแล้วค่อย1เพราะไอ้2มันเพราะไอ้2เนี่ยมันไกลแล้วค่อย1ตอนใกล้ๆไอ้ skill 1มันใกล้ครับมันเลยไม่โดน ก็เพื่อ <laughs> อีกแล้ว ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะส่วนถ้าใครถามว่าถ้าไอจินเบเนี่ยจะใส่เหรียญเซตไหนดีเพราะว่ามันเป็นตัวแลกแต้มฟรีได้นะครับถ้าถามผมนะเอาส่วนตัวผมนะผมมองว่าก็ควรเป็นสายถึกอะครับ ส่วนสายถึกก็มีเซตนี้เลยอันนี้คือเซตแนะนำนะครับอันนี้สำหรับสายโล่3เซตนี้นะครับเซตไหนเซตไหนก็ได้อีกเซตหนึ่งก็คือเอเนลมันดีกว่าตรงไหนคือมันย่น skill 1 2 20% ครับ ผมมองที่ตรงนี้เอเนลถึงแม้ว่ามันจะกัน 20% แต่เซตที่ผมแนะนำมันกันอยู่ 22 ต่างกันแค่ 2 แต่ประเด็นไอ้ 2% ตรงนั้นน่ะมาเพิ่มไปตรง cooldown ไวแทนนะครับดังนั้นก็เอเนลก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ใส่ได้เช่นกันนะอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ